มนุษย์กับการพัฒนาตนตามหลักพุทธธรรม หลักพุทธธรรมที่สามารถ นำมาประยุกต์ใน นำมาประยุกต์ใช้ในการเสริมสร้าง การพัฒนาตนของมนุษย์ได้นั้นได้แก่ หลักการพัฒนาตนสี่ประการ เพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า ซึ่งเป็นหลักการของพื้นฐานของพระพุทธศาสนา ที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุตโตกล่าวว่าเป็นแก่นแท้ที่สามารถปฏิบัติได้ทันที ซึ่งจะช่วย ให้เราสามารถพัฒนาตนได้ตลอดเวลา และไม่ตกลงไปในหลุมพรางของชีวิตโดยมีหลักสี่ประการดังนี้ หนึ่ง หลักการธรรมคือมุ่ง ทำการให้สำเร็จด้วยความเพียรพยายาม โดยเฉพาะ ความเพียรของตนเอง คนจะต้องมีความเพียร ถ้าไม่มีความเพียรก็ก้าว ไปในการ ทำไม่ได้ พระพุทธศาสนาเป็น ศาสนาแห่งกรรมและวิริยะ ให้หวังผลสำเร็จจากการกระทำด้วยเรี่ยวแรง กำลังของตน ไม่มัวหวังผล จากการอ้อนวอน นอนรอ ผลดลบันดาลจาก ลาภลอยจากการรวยทางลัด จากการทุจริต การเสี่ยงโชคหรือการพนัน สอง หลักการศึกษาพัฒนาตน คือต้องถือเป็นหน้าที่โดย มีจิตสำนึกที่ตน จะฝึกตนให้ก้าวต่อไปข้างหน้า ในการทำกุศล กรรมต่างๆ ที่จะใช้ชีวิตและสังคมดีงามยิ่งขึ้น นี่เรียกว่า ไตรสิกขา มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึก ดังนั้น ในการที่จะก้าวไปสู่ความดีงาม ความประพฤติสมบูรณ์นั้น ชีวิตต้องพัฒนา ด้วยไตรสิกขา เพื่อก้าวไปข้างหน้าชีวิตจะต้องดีขึ้น ต้องเรียนรู้ฝึกฝนไม่มัวหยุดอยู่กับที่ สาม หลักไม่ประมาท ในการที่จะทำอะไรอะไร ด้วยความเพียร และในการที่จะพัฒนาตนนั้น จะต้องไม่ประมาท ต้องมองเห็นด้วยตระหนัก ในความสำคัญของกาลเวลาและความเปลี่ยนแปลงว่า ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่นี้ สิ่งทั้งหลายรอบตัวเรา และชีวิตของเราล้วนไม่เที่ยง แท้แน่นอนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เราจะมัวนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้มีอะไรที่ควรทำต้องรีบทำ ต้องเร่ง ต้องเร่ง ขวนขวายไม่ประมาท สี่ หลักพึ่งตนเองได้ซึ่งทำให้มีอิสรภาพ หลักการนี้จึงต้องพัฒนาตัวเองเมื่อเราต้องทำด้วยตนเอง เราก็ต้องพึ่งตนเองได้ดี อ่า เมื่อเราทำทำด้วยตนเองเราก็ต้องพึ่งตนเองได้ ที่ไม่ที่มากไปกว่านั้นคือ อย่าพูดแค่พึ่งตน ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ต้องก้าวไปสู่การฝึกฝนปฏิบัติซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ที่ว่าจงพยายามพึ่งตนด้วยการกระทำตนให้เป็นที่พึ่งได้ ความเป็นอิสระนี้มิใช่เฉพาะการไม่ต้องคอยพึ่งพาขึ้นต่อคนอื่นเท่านั้น แต่หมายถึงการไม่ต้องพึ่งพาขึ้นต่อวัตถุมากเกินไปด้วยดังนั้น อิสรภาพที่สำคัญอย่างมาก อย่างหนึ่งจึงหมายถึงการมีความสามารถที่จะมีความสุขในตัวเองได้มากขึ้น โดยพึ่งพาต่อวัตถุเสพบริโภคน้อยลง คือเป็นคนที่สุขได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเอาชีวิตไปขึ้นต่อวัตถุไม่ต้องเอาความสุขไปฝากไว้กับสิ่งเสพบริโภค ซึ่งจะทำให้ลดความแย่งชิงเบียดเบียนกันในสังคม